คำพัน
โอ้คำผาน
ฮะ โอ้ตบ
เราภาพผมเรียน
ตบดูอีหลีว่าคำผุนนี่คำผุนน่ะร่วมมิตร
บ้าเบียร์ครับบ้าเบียร์
อันนี้คำผาน อันอันนี้หน่วยหน่วยหนึ่งเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน่อยหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อาจารย์นักดนตรีละกะ
หนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนขับรถพี่น้องสาวน้อยโอ้เป็นเกียรติหลายมื้อนี้ถือว่าได้มาเล่นทาง
ครับ
บ้านพญาผานอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง
ครับ
อืมไองานงานมื้อนี้จังโมงเริ่มจังโมง
สี่โมงแรงครับ
สี่โมงแรงฮอด
ถึงหนึ่งทุ่มครับ
หนึ่งทุ่มครับหนึ่งทุ่มโดย
หนึ่งทุ่ม
แต่ว่าเพิ่นมาสิฮอดสองทุ่มสามทุ่มอยู่ด้วยแหละเพิ่นว่า
ประมาณครับ
เออคือคือได้ยินว่าสิต่ออยู่
แม่นได้ยินมาสั่นครับ
อืม เออนี่พี่น้อง
ต่อบ่ต่อก็บอกเอาด้วย
แม่น
บอกก่อน
อันนี้เป็นหน่วยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เป้าหน่อยได้หน่อยเป้าหลายได้หลายดิ
หน่วยหนึ่งพระเอกผู้ใดอ่า
เบ้าเบ้าเบียร์ครับโซเฟอร์
บ่าวเบียร์
เบ้าเบียร์
เอกนี่มาอยู่พี่เข็มมาอยู่
โอ้ใช่ประจำรถแห่หน่วย
อ่า
ไอ้
หนึ่ง
อ่ามื้อนี้
วอวอใช้ครับ
มื้อนี้ได้ยินว่ามีมีพระรับเชิญพระเอกเข็มเนาะ เออหลายๆคนปฏิวัติหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งปกติเขาคิดพ่อว่าละใช่
วอใช้แมนแมน
อ่าละกะไอ้น้อง
เจ้าภาพมากมื่อนี้เอาสองหน่วย
อันนี้สาครับ
หื
เจ้าภาพมากเอาสองหน่วย
เอาสองหน่วยเลย
มาทั้งหน่วยหนึ่งหน่วยสอง
พระเอกเข็มกับมา
ใช่
โอ้โหสุดยอดอีหลีพี่น้อง
confirm บาง
อืม
ใบสอง
บางใบสอง โทรไปแล้วเรียบร้อยแสดงว่าเคลียร์กับแม่ป้าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับแม่บ้านอนุญาตแล้วครับ
นะครับ แม่นปานแล้วมาแล้วอาจจะอาสาเบิ่งลูกดอกว่าสั่น
ฮะ อาสาเบื้องหลวก โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
มากินกินเขาน้ำกันเด้อครับไปครับ
เออเออบ่เป็นหยังพญาธนาทอ อืมพี่น้องโอ้ยรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพิ่นเตยเสดิร์ดพี่น้อง
มัน
เออวงใหญ่ก็อยู่ร้อยเอ็ดมื้อนี้
ครับ
วงใหญ่อยู่โรงเรียนชุมชน อ่าบ้านเล่าล่อ
อ๋อมาแล้วก็
แมน
อำเภอสมเด็จเนาะ
อำเภอศรีสมเด็จ
โอโอสีสมเด็จ
แมนศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง
กาฬสินธุ์เหมือนเดิม
<laughs> เอาเอา โอ้ย อัน
บอกน้ำมูบ่ทันได้หวกใส่เสีย
อาจารย์นักดนตรีละการ ทีมงานกินได้บ่เนาะหั่นนี่มีแต่แต่คนไทยหน้าตาก็ได้ เออได้หยังไหมเพิ่นกินแน่นอนนี่ กินได้บ่ล่ะครับนี่
ได้ได้ครับ
เออ คือว่าอัน
แต่เห็นเขากินกันอยู่
อีสานแข็งแรงแท้
ครับ
อยู่แตะโดนละบ่
ไอ้โดนเตียบแล้วครับ
โอ้ยบ่โดนละกันรุ่นนี้ว่าเกิดอยู่แถวสารคามนี่ล่ะก็ว่า เอาเอามื้อนี้มา อ่ะ ฮะ ใส่
เขาบอกคนละอย่าง
<laughs> อ้าวพ่อลุงเจ้ากลับมาบ่
ได้ได้เอิ้นเขาลุง
ฮะเอาพี่พี่พี่
ให้แน่
ใส่อันซีดอันซีนอันนั้นอยู่ไหนซีนเจ้าหน้าที่ผมเสียไปเคลียร์เจ้าหน้าที่ บ่บ่ฮู้นำบ่โอ้บ่เป็นหยังครับว่าซั่นพระพระเด้ พูดพระบ่มีบ่บ่มีพะนะ อืม นี่พี่น้องโอ้ย สาวน้อยเปลี่ยนแปลงเบิ่งว่าหั่นข่อยเห็นแล้วรถตู้ก็ตกใจเบิดเด้ว่าหั่นนี่ข่อยว่ามัน ผู้ใดมาหยังน้อวะ นี่มันสอดนุดมาหยังน้อนี่วะ โอ้ยจักสิไปหน้ามาหลังพี่น้องเอ้ยจักสิอยู่รถแห่หรือสิไปวงไงหอมสิอยู่รถแห่พระเอกสาวน้อยกับกองเกมเทมอยู่หัน
เดี๋ยวไปเล่นอยู่หน้าเกียกับไปต่อเวลาได้แหม
ย่านไปล่ำบ่ทัน แต่ว่าพิเศษสุดๆมีน้องมื้อนี้
ครับเจ้าสักมา
เอาสองหน่วยเลยเจ้าภาพใจดี
แม่นแม่นครับ
เจ้าภาพเพิ่นโอ้ยบ่ธรรมดาตัวอืมฮะนั่นไอ้แล้วว่าโอ้ยเจ้าภาพเพิ่นพี่ไม่เด้เนาะแม่นบ่ซื้อว่าไม่บ่ไอ้ผู้ที่เราไปอยู่นอกแหม
แม่น
ให้
ไพ่บ่
ให้
โอ้
โอ้ยไม่เนี่ยให้
เออเออผู้ที่เราเป็นอยู่ต่างประเทศแหม
เออ
ซื้อว่าไพ่แม่นบ่
เรือให้
อืมเจ้าภาพใหญ่เฮาแม่นบ่โอ้ยสุดยอดอีหลีโอ้เหล่าขาวเอาไปยังเจ้ามาตะเว้นแต่ฮันนี่ว่านเถาะ
เอ้ยย่านเจ้าภาพผู้อุ่นใจครับ
บ่โอ้เดี๋ยวสิว่ามาบ่มาติ
เนี่ยครับเอ้ยมันขึ้นมาจะมาฟักเนี่ยซอยเพิ่นอยู่เลยครับ
เออ ปานนั้น
ครับแม่ครับ
เอามาโพดมาโพดจังให้นี่สาวน้อยแม่อืม <laughs> เออ
ว่านี่ว่านี่ออกมาหามันเด่นน้ำอยู่ปั๊มเด้อว่ะ
เออ
ไอเบียร์เมื่อแล้ว
นี่บ่แม่นแม่นผู้นี่บ่ว่าไปเล่นบ้านใดเอาเมียบ้านนั้น
แม่นครับงานมันเกิดลูกสาวครับ
แม่นครับผู้นี้ละผู้นี้ละ
โอ้ยก่อนซ่อนเด้
เขาเขาซาเสื้อเหรอครับ
เขาซามันก็สิมีคะมันก็สิมีเข้าอยู่นั่นละบ่มีมูลหมาบ่ขี่ดอกนะ <laughs> ช่วงนี้ก็สิว่าไปแล้วมันก็ธรรมดาพี่น้องเพราะว่าหน้าร้อนต่อหน้าฝนมันเป็นช่วงฤดูที่ว่าว่างไข่
ผมต้องเขียดด้วยครับ เขียดด้วยกัน
โอ้เจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงดูปูเสื้อดีขนาดเอาให้ห่าวๆสมกับเพิ่นเลี้ยงดีๆนี่ล่ะ
ครับผม
อืม
จะเดือดแน่นอน
เฮาเฮาหรือเฮาเฮาครับ
ห่าว
คันเฮาเฮาเนี่ยอยากนอนเนี่ยครับ
ๆนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อสนใจติดต่อไปทางสอนุชได้เลย
ครับ
อืมสอนุช
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านะครับ
อืม โอ้บ่ธรรมดา
ครับ
ขยันขายงานนี่หลีเป็นตะเพิ่นแพงเดียว
ครับ ติดติดต่อโดยตรงเลยครับเวลาผู้ผู้จัดการอะไรครับ
อืม ฮะผู้จัดการใส่ผู้จัดการ
ครับผู้จัดการ
ครับผม
ฝากช่องนั้นด้วยผู้เพิ่นถามหาผมว่ายังมีชีวิตอยู่บ่
อืมอืมอืม
ครับ
ช่องอาจารย์โอยังอยู่คือเก่าเลยครับ
อาจารย์โอนี่บอกอาจารย์โอในตำนาน
แม่นครับแม่นครับ
ครับ
ไอ้เมียผู้เก่าเลิกกันไป
โอ้ย
ฮะ
แม่นครับยังอยู่
บ่บ่ได้ยินโยนว่าอาจารย์โออาจารย์โอนี่ล่ะอัน
ครับ
อันเมียหลายแท้ๆจังซี่นะ
ครับฝากฝากพ่อใหญ่แม่เลยครับฝากช่องหน่อยๆแม่เลยครับนี่
อืม ครับผม
ไอ้ช่อง
บ้าวเบียร์
บ้าวเบียร์แม่เน็ตคือหมุนตุยเลยจังทีเนาะมัน
อืม
เดี๋ยวเอาเลยครับนี่พอไปเลย
ฝากติดตามเพิ่นในเด้อพี่น้องลงคลิปกันสิประมาณกันกับเน็ตนี่ล่ะ
ครับ แม่แม่ครับผม
บ้าวเบียร์รถแห่ร่ำเพิ่นออฟฟิเชียลพี่น้อง
ครับ ครับเป็นโซโซเฟอร์รถแห่นะ
ครับยังอยู่
ฮะ
ครับ
ยังอยู่คือเก่าครับ
อันนี้อาจารย์โอเต้ยเสดิร์ดร่ำเพิ่นพี่น้องออฟฟิเชียลคือกัน
ครับผม
เออบ่ได้ลมหายตายจากไปไส
อ๋อครับยังอยู่คือเก่าครับ
ครับ
เพราะว่าเขาสาเขาลือว่าว่าหันนี่ว่าเมียผู้เขาขาอืมยังอยู่อยู่พะนะอืมเอาพี่น้อง
ยังอยู่ ลบท่านครับลบท่าน
ถือว่าเป็นเกียรติหลายพี่น้องมื้อนี้สาวน้อยมาเยี่ยมมายามฮอดบ้านฮอดซอง อืมโอ้ก็เป็นมาไว้ก็นี่ว่าสิบอกไปกินข้าวเฮียนพ่อใหญ่แหม
โอ้ยเสียเสียดายนะครับเนาะ
หือ
เครื่องเงียบ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเครื่องเงียบ
ตัดไปเลยเนาะ
ไปเลยช็อตฟิวไปเลย
หมอนี่เจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่เพิ่นมา นี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องไป อ่า สิว่าจังไดล่ะไปวงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนี่อยู่โรงเรียนบ้านชุมชนบ้านเหล่าล้ออำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้พี่น้องบ่อยากไปไกลนี่มาสาวน้อยลำเพิ่นเตยเสด็จพี่น้องรถแห่หน่วยหนึ่งแล้วก็บวกด้วยหน่วยสองพี่น้อง เจ้าภาพใจสปอร์ตอีหลี จ้างทีเดียวสองสองขั้นเลยแต่ว่าเอามาขั้นเดียวแต่ว่านักร้องวงสองกับมานี่คือเก่า อ้าวหันมาทางโรงครัวได้บัดที่นี่โอ้ยสร้างหลายอีหลี
เดี๋ยวว่าหันมาหาข่อยเด้อ
ฮะ
อันอันอันเอาพี่บ้าแน่
ใส่
ยืนอยู่นั่นน่ะ
ใส่
นี่
เอาก็ได้กินข้าวย้อนเล่านี่เด้อ
เอออันเอาพี่บ้าแน่
อืมโอเค
ต้องหาเขาบอกเขาบอกน้ำตอนดีแล้วบัดนี้เจ้าสิมาตอนที่ข่อยซอยจูบ่ได้เด้
อืมโอ้ยเจ้ากินเป็นอยู่ติ
อ้าปากใหญ่ๆหามเข้าไปเอออ้าเข้าไปหาม
เจ้าสิมาตอนข่อยซอยจูบ่ได้เด้
อ้าใส่เลยแม่
โอ้ย
อ้าโอ้อ้า
โอ้ยเจ้าสิมาทายอีหยังตอนนี้เนาะ
ฮะ
อ้าโอ้อ้าอ้า
ทีมงานเจ้าภาพพี่น้องโอ้ยเบิ่งไว้เด้อผู้ใดสนใจสิมาจีบเพิ่นแต่ซีนกับคำเดียวเด้อสำเร็จสำนึกกระโดดอ่อนๆนี่ย่ำสองเที่ยเท่านั้น
ฮักเขาฮักเขาเอา
เต้นเนี่ย
อืม
ไรเขาเลย
เต้นงัดมาเลย
เอาอันไอ้ไอ้ไผ่ไปใส่เหรอ
ไปโรงพยาบาล
ไปไปเบิ่งลูกมัน
ไปหยัง
ลูกมันนั่นของโรงพยาบาล
โอ้ยเป็นตานายจ้ะ
ไปพาใส่ติ่งเมื่อคืนนี่
เตี้ย
มันมามันเจ็บท้อง
มือรุ่นมืออื่นก็บ่เป็น
บ่
อ๋อถ้าเป็นมื้อคืนนี่
เป็นได้สองคืนแล้ว
พามาขึ้น
แต่ว่าคนกินยาก็ไปหาหมอคลินิก
โอ้ อืมอืมอืม
แล้วมันบ่เศร้าหลายก็เลยไปชลบุรี
บัดนี้ว่าเป็นใส่จริง
เขาจะพาตำ
โอ้ยอ่อนซ่อนเนาะเลยโอ้ยจักสิว่าจังได๋เอ้าบ่เป็นหยังเพลงขึ้นแล้ว